จริงเฮี้ยกะสร้างดอกตาม่ายู่ในคลิปอ่ะเขาต้องเปะตลอดมีแอปอยู่หมองไหนขนมันมาให้เบิดให้สีเบาจังได้กะสร้างบอส้นขอตัวสวยอย่างเดี่ยวที่เฮ็ดคลิปสวยๆให้ดูดีไว้นี่เพราเมนเพื่อจะาของเด้ก็เพื่อมู่เจ้าฮันลา ถึงโตจริงสิคือแมวโป้งเป่ากระซางหัวมันเถอะเนาะตั้งแต่เป็นผัวเป็นเมียกันมานน่เจ้าเฮ็ดปนเฮ็ดแจวยังแ่บพือเก่าอยู่ด้ฝีมือบบตกเลยห่วยคนมีฝีมือเนะเห็ดนักกินแ่บนี่มันเป็นเสน่ห์ของม่ยิ่งตัวขัสันผู้บ่าวสิม่าจีบข่้ยหลบ่ตะกี่มีหอดบ่าวคู่บ่าวทหารผู้บ่าวค่าขายบ่าวรถซิบลอยแกดินมีต่ผัวคักเอ เป็นยังเจ้าเจ้ามาได้ก็คอยสั่นเอ้ามันก็ว่าสนาเจ้าเนาะว่านาสนหยังเดียวนน้ว่าาสนาเจ้าสิได้มาใส่นี่ซอยคอยนีแล้วเนาะโอ้เฉพาะกูบ่ได้ไปใส่มาใสา่เนาะกูต้องพุ่มใจบ่นีว่าาสนา,ากูคับนั่นละวาสนาเจ้า่าจมจริงๆก็น่าสงสารคนรวยเนาะตายไปแล้วใช้เงินยังไม่หมด ส่วนเราอ่ะลันทุษเงินหมดแต่ยังไม่ตายปัญญแสงปัญญแสงเออห่วยส้างอย่างคือสร้างปวดสร้างเหลือแต่ฮื่นสั้นนั่นเบิ่งเจ้าอยู่นี่ก็จะเป็นมีความสุขหลายเนาะปัญญแสงเนาะลูกเต่าก็ง่ายเบิดล่ะอันใดอันใดก็บ่ได้ยากได้ยี่ยงของเขาคองอยู่เฮื่นน่นก็มแจะลูกล่ะเขาสื้อมาไวให้พ่อเจ้าอยากได้หยังเจ้าอยากกินหยังเขาซื้อมาไวให้เบิดล่ะเขาส่งมาให้เบิด แต่ว่าเก็บเงินปลายทางดีเนาะลูกเจอเก็บเงินปลายทางเออไห้ละจ่ายบาทนี่่อยนี่แล้วว่าแต่ยังไดเขาสร้างให้เมิดจังว่าเห็นเพือนให้สร้างให้เขานี่ค่าสร้างก็เงินไข่อยดิเวดูแลพ่อแม่ดีครับลูกไข่ยละดีแท้ตงใส่สิบมาเพลงไทย โอลนองอออฮนี่นั่งไม่ค้นสวยวันว่งหันควายซุยไข่หน้าไข่ไฮวันนี้สิเริ่มไม่สิมาขอแกมือขั้นวันนี้บอกคือเจ้าสิงหงแต่ซะา ขจิคูดหอดหกักขจิทากหอดคน้นขจิพังหอดพ้นมีมองเจ้าอยู่สเสนี่เพียง